ครับมาเบิ่งครับบัดที่นี่ที่เฮ็ดขี้ผึ้งครับ อันนี้คั้นเอาน้ำมันแล้วมันก็เหลือ นะครับมันก็สิเหลือขี้ผึ้งบัดนี้ก็สิเป็นขี้ผึ้งดีเด้บัดนี้ครับ กรองเอาสิต้มแล้วก็กรองเอาครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ต้มให้มันละลายครับ แล้วก็มากรองเอา ใช้ได้แล้วครับได้ที่แล้ว เอาก็ดีมาเทใส่นี่ครับภาชนะครับ นะครับเป็นถ้วยผสมน้ำครับเอาน้ำใส่ครับเพื่อจะให้มันเกาะตัวครับ แล้วก็ใส่ นี่แหละครับแนวร่อนนี่แหละครับ นะครับ มากรองครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับเดี๋ยวได้ที่แล้ว เทเลยครับ เทมันกรองครับ นี่ครับพี่น้อง ขาวเลยครับ โอ้เล็บดำครับอย่ามาเบิ่งเล็บผมเด้อเล็บดำ ถือน้ำเนี่ยมันที่ก่อโตกันครับ อย่าเพิ่งไปจับเด้อครับเนี่ย โอ้ขาวดีขนาดครับ งามเลยครับงามเลย นี่แหละครับ งามเลยครับ ขาวจั๊วะ โอ้ ครับ ตรงไหนมันบ่นั่นก็เดี๋ยวไปต้มใหม่ครับ ตรงนี้บ่ค่อยนั่นเท่าใด ที่เหลือตรงไหนมันดีแล้วมันสะอาดแล้วก็ บ่ต้องต้มใหม่ครับ หรือสิไปต้มใหม่อีกรอบนึง ก็ได้คือกันครับ ได้คือกัน มันสิได้งามเลยครับ ครับ นี่แหละครับขี้ผึ้งดีครับ วิธีการทำขี้ผึ้งดีนะครับ ทำมาจากรังผึ้ง นะครับหัวน้ำมันครับ หมองหัวน้ำมันเด้อครับเด้อคั่นหัวน้ำมันแล้วก็มาเฮ็ดขี้ผึ้งดีโอ้ คนเฒ่าเห็นนี่สะออนคักครับ นี่แหละครับขี้ผึ้งดี สุดยอดครับ ครับเดี๋ยวผมสิปั้นก่อนครับเดี๋ยวปั้นก่อน ให้มันเย็นก่อนเด้อครับให้มันเย็นก่อนค่อยปั้น ครับน้ำมันก็ดีอุ่นๆอยู่ ครับ บีบคั้นเอาน้ำมันออกครับ คั้นเอาน้ำมันออก ติ้งติ้ง ครับ โอ้สุดยอด ภูมิปัญญาไทยเลยนะครับ ถ้าที่เฮ็ดเป็น ก้อนเป็นไส้นี่ก็ไปเฮ็ดบล็อกมันครับเฮ็ดบล็อกไว้ แล้วก็เทนะครับให้เป็น เส้นเป็นหยังก็เทไปครับ ครับ นี่แหละครับได้แล้วครับโอ้ขาวนวลดีขนาดครับ เอาไปฝากคนเฒ่าครับ เขาเคี่ยวหมาก โอเคครับ